สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางต่อนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่สิบนะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ เข้าสูตรไหนบ้าง เข้ารอบไหนบ้าง หลุดรอบไหนบ้างนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะแปดเจ็ดหกนะคะเจ็ดหกเรามาตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารอบเฉพาะกิจเนาะเจ็ดหกนะคะ ใครได้ไปก็ยินดีด้วยนะคะเจ็ดมานะคะ ตัวเด่นเจ็ดนะคะ วิ่งรูดเจ็ดมานะคะแปดสองนะคะแปดสองเราไม่มีนะคะ เราหลุดไปนะคะ รอบพิเศษนะคะเจ็ดสามนะคะเจ็ดเข้าวิ่งที่วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ดสามนะคะอ่าส่วนล่างนะคะเก้าเก้านะคะเก้าเก้าก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นเรามานะคะ เจาะไม่ได้นะคะเก้าเก้ามาเบิ้ลนะคะ ไม่คิดว่าจะมาเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ต่อด้วยนอยปกตินะคะเจ็ดสามเรามาอีกนะคะ เข้ารูดอีกนะคะเจ็ดมาสองเด้งสามเด้งเลยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นอยปกตินะคะสี่ห้านะคะ บนนะคะแปดสี่ห้านะคะสี่ห้ามาตัวเด่นนะคะ มาตัวเด่นเนาะในตารางเรามานะคะสี่ห้านะคะ ต่อด้วยนอย วี ไอ พี นะคะเก้าห้านะคะเก้าห้าตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะอ่าบน วี ไอ พี นะคะสามสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์แล้วก็มานะคะ ตัวชอบตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดเนาะก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ถูกรางวัลวันนี้ด้วยนะคะ ก็เข้า วี ไอ พี เด้งบนล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเด้งตัวเน้นให้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเราไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่สิบเอ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าไปลุ้นๆกันต่อนะคะ วันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ กับแอดเพียรนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะฮานอยนะคะ สูตรวัดใจ ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะ มี เก้า มี สี่ มี หนึ่ง มี ห้า มี แปด มี ศูนย์ นะคะ ในตารางของเราก็เข้าดีอยู่นะคะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวหรือว่าสูตรในตารางนะคะ สูตรวัดใจเนาะ เด่นวันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ แอดให้เด่น สี่ เด่น แปด และเด่น หนึ่ง นะคะ วิ่งรูดที่ สี่ และ แปด นะคะ ถ้า สี่ มานะคะ สี่ มาก็จะเป็น สี่ศูนย์ นะคะ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด แปด มานะคะ ถ้าแปดมาก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะคะ แปดสาม แปดสี่ คู่เด่นนะคะ แล้วก็ แปดห้า มาดูชุดกันกันนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ ให้กัน เจ็ดเก้า ด้วยนะคะ เจ็ดเก้า นะ ให้เน้นรอบนะคะ ปกติ วี ไอ พี ให้ไปกับบนล่างนะคะ ไปไม่กลับนะคะ ไปไม่กลับไม่ถึงบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า ไปไม่กลับเข้าป่าเข้าดงนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกลับด้วยเนาะ มาดูตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ เด่นสี่ เด่นแปด และเด่นหนึ่งนะคะ เน้นรูดที่สี่และแปดนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ก็ยังคงชอบอยู่นะคะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ ถ้าแปดมานะคะ ก็จะเป็น แปดศูนย์ นะคะ แปดหนึ่ง นะคะ แล้วก็คู่เด่นนะคะ แปดสี่ นะคะ มาดูชุดกันกันเนาะ ชุดกันนะคะ สามหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้า ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีมีแต่ความสุขนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ